จะมีอะไรดีไปกว่าการเริ่มต้นทำวิดีโอรีวิวด้วยหนังที่ผมอยากดูที่สุดแห่งปีเรื่องนี้เลยครับ Avengers Age of Ultron ต้องอธิบายไหมครับว่ามันคือหนังอะไรเรื่องราวเป็นยังไงถึงตอนนี้ผมเชื่อว่า80% 90%ของคนในโลกนี้ก็อยากดูกันจะแย่แล้วซึ่งผมโชคดีนะครับที่ผมอยู่ประเทศอังกฤษเพราะนั้นตอนนี้ได้ดูเรียบร้อยแล้ว ก็จะมารีวิวให้ฟังว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง มันเหมาะสมกับที่ทุกๆคนอยากจะดูกันเหลือเกินหรือเปล่าโอเคเริ่มต้นจากเรื่องราวก่อนเผื่อใครยังไม่รู้ก็ง่ายๆเลยหลังจากที่สตาร์คโทนี่สตาร์คหรือพ่อไอรอนแมนของเราเนี่ยไปเจอนู่นเจอนี่ในหนังเรื่องผ่านๆมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เขาควรจะประดิษฐ์สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อจะปกป้องโลกขึ้นแบบเหมือนกับว่า แน่นอนว่า Avengers เนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้สามารถช่วยทุกคนได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดสร้างโปรแกรมขึ้นมาที่ชื่อว่า Ultron เพื่อที่จะคอยปกป้องรักษาสันติสุขให้กับมนุษย์โลกทีนี้ไอหุ่นเนี่ยมันดันฉลาดแล้วมันดันคิดอะไรของมันไม่รู้ มันก็เลยได้คำตอบออกมาว่า มนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้โลกไม่สงบสุขคราวนี้ก็งานงอกเลยครับมันก็เลยวางแผนจะทำลายมนุษยชาติบูมบามอะไรก็ไม่รู้แหละ ทีนี้ มันก็เลยเป็นงานของทีมแก๊ง Avengers ของเราที่ต้องกลับมาต่อสู้กับ Ultron นี้เพื่อจะนำสันติสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาในส่วนของเรื่องของบทกันดีกว่าแน่นอนว่าหนังเรื่อง Avengers ในภาคแรกเนี่ยได้รับคำชมอย่างมากว่า เฮ้ยตัวละครมีตั้ง 6-7 ตัวแต่ทำไมสามารถ มาแบบเหมือนกับว่าแชร์บทให้ทุกคนเด่นเท่าๆกันได้แน่นอนว่าคราวนี้ภาค 2ผู้กำกับคนเดิมกลับมา ตัวละครเยอะกว่าเดิมอีกทีนี้ทุกคนก็เลยเหมือนกับห่วงว่าเฮ้ยมันจะดูรู้เรื่องเปล่าวะกัปตันจะโดนดับหรือเปล่าสตาร์คจะเด่นเท่าเดิมไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า ไม่มีปัญหาครับทุกคนเด่นเท่ากันหมด เผลอๆบางตัวเนี่ยเด่นกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำ ที่แปลกใจที่สุดเลยคือฮอกอาย จำได้ไหมพ่อหนุ่มนักธนูผู้ยิงได้ไม่มีวันหมด จริงๆมันหมดนี่หว่าภาคแรกมันก็หมดนั่นแหละแต่ว่าฮอกอายภาคนี้เด่นมากคือรู้สึกว่ามีอะไรให้ฮอกอายได้ทำมากกว่าภาคที่แล้วมันไม่ได้ดูเป็นติ่งเหมือนภาคที่แล้ว แล้วก็ส่วนตัวละครใหม่ๆ อย่าง Quicksilver กับ Scarlet Witch ทุกคนอาจจะสงสัยว่า 2 ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อาจจะได้เห็นมาบ้างแล้วใน trailer ก็ลองไปดูเอาแล้วกัน แต่ว่า 2 ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว มีพลังที่ค่อนข้างเจ๋ง แล้วก็มาเสริมอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ให้กับหนัง Marvel ได้พอสมควรเลย แต่ว่าปัญหามันก็ยังมีอยู่บ้าง เรื่องของบทเนี่ยคือ ด้วยความที่หนัง Avengers เนี่ยมันเหมือนการผูกปมสำหรับหนัง Marvel แต่ละ phase รู้สึกว่ามันเหมือนกับพยายามจะ มัดปมแล้วก็มีการแบบเชื่อมไปภาคต่อมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดในหนังเรื่องเดียว เลยรู้สึกว่า ในบางส่วนของหนังเนี่ยมันมี เรื่องราวที่เกิดขึ้นเต็มไปหมดในเวลาเดียวกันทำให้รู้สึกงงๆนิดหน่อย คือมันน่าจะเป็นระเบียบมากกว่านี้มาในส่วนของนักแสดง ต้องพูดอะไรไหมทุกคนก็เล่นกันมาหลายภาคแล้วว่าจะเป็น Thor Iron Man กัปตันอเมริกา Black Widow Hulk Hawkeye แน่นอนว่าทุกคน เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเคมีเข้ากันสุดๆ เวลามาอยู่ด้วยกันบนจอเดียวกันเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกแบบว้าวเหมือนภาคแรก แต่ว่าทุกคนมาอยู่บนจอเดียวกันแล้วเราคนดูเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะมันก็ยังพอมีอยู่บ้าง และที่สำคัญคือภาคนี้มันมีการโต้เถียงมีอะไรกันมากขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ได้เห็นเคมีที่เข้ากันเข้ากันที่ไม่รู้จะชมคน casting มายังไงว่ามันเหมาะมาก 6-7 คนที่เขาเล่นมาด้วยกันเนี่ยมันเข้าใจกันได้ดีขนาดไหน รวมกระทั่ง 2 ตัวละครใหม่นะครับ Quicksilver Scarlet Witch cast มาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เป็นว่าการแสดงหมดห่วงนะครับ ทุกอย่างโอเคหมด มาในส่วนของแอคชั่นแน่นอนทุกคนอยากดูแอคชั่นอยู่แล้วใช่ไหมดู Avengers จะมาดูดราม่าน้ำตาไหลก็ไม่ใช่ โอ้ภาคนี้ หัวระเบิดรู้สึกได้ว่า มันยิ่งใหญ่กว่าภาคแรก ภาคแรกว่าเละเลยใช่ไหมนิวยอร์ก ไปดูภาคนี้ก่อนครับ แล้วก็จะรู้ว่าภาคแรกมันกากมาก มันเหมือนแบบสเกล หนังแอคชั่นนี่แบบเหมือนอยู่ในบ้านกระต๊อบเล็กๆ แค่นั้นเอง ภาคนี้นี่แบบคือรู้สึกเลยว่าโลกนี้จะแตกแล้ว ในส่วนของฉากแอคชั่น ทุกคนคงอยากดูมากคือ Hulkbuster เจอกับ The Hulk นั่นเอง หลายคนบ่นว่าโอ้ยเห็นใน trailer แล้วมันจะตื่นเต้นหรือเปล่า บอกเลยครับว่า คุณยังไม่ได้เห็นอะไรเลย ดูของจริงมีปากค้างได้นะครับ โคตรเท่เลย อ๋อ แล้วที่ต้องบอกไว้ก่อนเลย ห้ามโดน spoil เด็ดขาดเพราะว่าในหนังเนี่ยมันมีจุดเซอร์ไพรส์มีจุดให้ร้อง เฮ้ย ห้ามโดน spoil เด็ดขาดเตือนแล้วนะครับ รวมถึงฉาก end credit นั่งดูด้วยนะครับแฟน Marvel น่าจะตื่นเต้นตกใจกันพอสมควร ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ อดใจรอครับเดี๋ยวผมจะมาทำสปอยเลอร์รีวิวอีกรอบหนึ่งหลังจากที่หนังเข้าที่เมืองไทยแล้วโอเคนะโอเคนะอย่าลืมตามมาดูกันด้วยนะครับสรุปแล้วในภาพรวม Avengers Age of Ultron ตอบโจทย์ทุกอย่างที่ทุกคนอยากจะดูในหนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่น การเห็นตัวละครฮีโร่ที่เราชอบแต่ละตัวมาอยู่ด้วยกันตัวร้ายอย่าง Ultron ที่โคตรเท่ลืมบอกว่า Ultron เนี่ย จริงๆแล้วตอนแรกเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์เหมือนคนเหล็กอะไรเงี้ยไหมแต่ปรากฏว่าเป็นตัวละครที่ มี บุคลิกแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ เรียกว่าเจ๋งพอสมควรนะแล้วก็ตลกด้วยหุ่นยนต์ตลกคิดดูมันอ๋อเกือบลืมแล้วก็สำหรับคนที่เป็นแฟนการ์ตูนจริงๆเนี่ยคงจะอยากรอดู The Vision กันใช่ไหมครับจะบอกเลยว่ามาแบบโคตรหล่อ มาแบบโคตรเด่นไม่ต้องห่วงแน่นอนแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบเลย เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าตามตลกมากดูกี่ทีก็รู้สึกมันขัดหูขัดตายังไงไม่รู้ ขอโทษนะครับสำหรับแฟนๆการ์ตูน ไม่ชอบจริงๆ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้จะต้องทำเงินถล่มทลายแน่นอน ก็ไม่ได้จะเชียร์นะครับแต่ก็ไปดูเถอะเรียกว่าคุ้มโคตรๆถ้าเกิดจะให้คะแนนเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่า ดูซ้ำดูไปเลยดูเป็น10รอบก็ไม่เบื่อโอเคนะ ครับก็นั่นก็คือ ความคิดเห็นหลังชมของ Avengers Age of Ultron นะครับ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมอะไรสามารถดูได้ในลิงก์ข้างล่างเลยครับมี Facebook กับแฟนเพจ มันก็อันเดียวกันเนี่ยมี Facebook กับ Twitter อยู่ ก็ไปเจอกันในนั้นได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย